วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับนี่ บ้านๆตามฤดูกาลครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่าปิ้งหนูพี่น้องปิ้งหนูนาครับ
ดูนา
ใส่กับใส่กรอกแน่ตำมักแตงครับมื้อนี้โอ้โหตำมักแตงสูตรแซ่บ สูตรใส่บักกอกคือเก่าครับเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อสัวครับ ใส่กับข้าวใหม่ใส่กรอกก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องปิ้งแล้วก็เอามากินเลย คือบ่เปิด
ลืม
หิวบ่ มาแต่โรงเรียนหิวข้าวว่าซั่นจัดเลยครับ นี่มึงพอดำสิปีจีกปิ้งหนูให้เบิ่ง
อืม
อืมปิ้งหนูคือหอมเป็นตาแซ่บแท้ละเบ้อ ป๊อดผู้เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง อืม เนื้อแน่นๆเลยเอาละเบ้อเอาเฮา
อืม
กินขามันละก่อนมึงพี่น้อง
วัว ขาคู่ตัวแซ่บ
ให้ดึงให้บ่
ดึงยังเป็น
อืม สูตรเผาขน
อืม มันไม่ขนเลย
แม่น ใส่กรอกแต่พูละแต่พูละทางแล้ว
อันนี้สี่อันนี้สาม
อืม บอกความจริงครับยังมันหอนมึง หน่วยยังไง อืม ครับ อืมมักพริก <laughs> สวยตำหมกแตงก่อน
มันนี่สูตรแม่นก
อืม อืม สมพอดี อืม น้ำนัวมัน จับบอลหน่อย
ใช่ แต่ว่าเนื้อมันก็แน่น
บรรยากาศลมหนาว
อืม
อืม ทั้งหนูพี่น้อง
อืม
ปิ้งจนหนังกรอบ
อร่อย จนตัวแห้ง
อืม ปิ้งแฮมๆครับเพิ่นว่ามันจังแซ่บ
เราเอามาจากสดเลย
<laughs> มา
สดๆเลยนู่นน่ะ ยังไงนี่
หนูนาสดๆ จิ้มน้ำตำมักแตง เอาแซ่บๆบ้านเฮาครับมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้บ่ทันกดติดตาม
อืม
ระเบ้อให้จักโล ซีมบ่หนูเดี๋ยวปียีให้ระเบ้อบ่กินหนูบ่
อืมก็มากินตับมัน
อืมตับมันก็กิน อืมผมมันมือมันนกครับตำมักแตง
บัว อือ นี่
ส่วนคำใดก็มีแต่บักพริก
แขวมันก็เป็นแบบนี้แบบพอดำ
อืมอืม
แขวมันคือเยิน
เพิ่นเบิ่งน้องกัน อ๋อกินเฮา
อืม อ่ำลำเลย
แซ่บๆตัวลมหนาวหน่อย ไส้กรอกเป็นไส้กรอกเนื้อหมูครับนี่อืมอะไรอยู่พี่น้องเบิ่ง ผิดแต่ว่าบ่ได้พริกมาแกมแกมบักพริกน้ำตำบักแตงเอา
อืม ลืมเลย
อืม อันนี้ก็คือ เพิ่นสิมัดไว้เนาะครับเนาะเป็นฝ้าย อืม
อืม
ฝ้ายมัดไว้
ดึงออกง่ายยัง
มีแต่แนวแซ่บๆจักสิกินอะไรก่อนพี่น้อง <laughs> ปิ้งหนูก็แซ่บ
ไส้กรอกก็แซ่บ
แม่น ไส้กรอกก็นัวๆมื้อนี้ อืม ถ้าเบอร์บ่กินเดี๋ยวพ่อดำกินเพื่อครับ
อืม
เอาหนังมันบ่ ถ้าเบอร์ซิมหนังบ่ แล้วเบอร์กินหนังกันเนาะปีกายเนาะ
แม่น
ที่มันติดคอนะ <laughs> อืมมึงพี่น้องมึง ลอกหนังครับ นี่ ปาดปาดนี่ หนังหนู เอาหนูบ่จ้า ฝ่ายหัว
แต่เรากันเกลือกินแต่หนัง
เดี๋ยวจักมือครับพอดำสิจัดแบบว่าครัวใส่ผักหลายๆแซ่บเพื่อนครับ
แต่เกาแต่กินแบบนี้แหละกินแต่หนังมันติดคอ
<laughs> หนังมันหนุ่ม
แต่ว่า ถ้าปิ้งนาน สิบ่นุ่ม
พอดำมักเองมันก็เลยบอกบ่ได้เฮ็ดกรอบ
ถ้ากรอบจริงอะมันสิยืดตัว
มัน ตัวพอดี งามครับ อืม
ต้นหนึ่งยังกินบ่เบิดเลย
อืม
เอาตอนหนูไปใส่
หนูนา กำลังออกมาหากินข้าวน้ำตกเหีย ทางใดแล้วพอดำนะเนาะ เบิ่ง หน่วยใหญ่แห้งครับ
ฤดูกาลนี้ หนูนาออกหลาย ให้ลูกมันง่าย ประมาณคันหน้าแหละมันจะออก
แม่ง สดเอาบอตามแตงนี่เอาบวงมา เอาบวงมาขั้นเดียว
ขั้นเดียว
อืม
อืม อืมเฮ้
เอาเลย กัด
กาบ
กัดอย่างเดียวครับ อืม มางขามันก่อนครับ อืมยิงอย่างเดียว ผักลาบก็ได้ครับมาปีนสู้แปลว เอาอิ่มเลยระเบิด
หึ
แซ่บจังโลกของมันเลย
พยายามแบบ กันลานลูก
พอดำเนี่ย
ถามล่ะกันถาม
แซ่บๆบานๆนั่นนี่ครับลานโลกไปเลย
สกรอกอีสาน
มันเป็นไส้กรอกอีสานครับ ไส้กรอกหมู
อ๋อ ก็มักใส่กรอกอีสานเพราะว่ามันกลมๆหน่อยๆอ่ะ
ขั้นตอนเอา ยางออกนะพี่น้องเนาะก็ยิกได้มาก็กินนะ อืม
แล้วมันแตงคือเบิดล่ะ
โน มันแซ่บมัน มันเข้ากันครับเมือง ปิ้งหนูตำมักแตง ใส่กรอกฮ้อนๆ เอา ดำอิ่มมาได้ป่าน อิ่มปลาระเบิดแล้ว
ก็ยัง
เบากันบ่กินปิ้งหนู อืม ตำมะแตงก็แซ่บแซ่บ ปิ้งหนูก็หอมหอม มานำมานำหนูบ่ <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ครับผู้บ่กินหนูครับก็บ่เป็นหยังผู้กินก็มาแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อว่าสิทั้งหนูว่าสิทั้งไส้กรอกครับนี่เป็นตาแซ่บตำมักแตงตำกินไผกินมันครับตำมักแตง <laughs> บ่มี แต่ว่าไส้กรอกเฮามีครับตำใส่ครับ อ่ามะกอกครับยามนี้บ่ว่าสิเป็นตำมะฮุ่งเนาะระเบิดเนาะหรือว่าแจ่วมะกอกลวกผักครับยามนี้หากินแนวบ้านๆซะก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตามฤดูกาลบ้านเฮานี่ก็สิมีพวกแกงอ่อมหอยครับแล้วก็สิเป็น ตำหุ่งลัดเที่ยงนะครับแกงหน่อไม้ครับหน่อไม้ก็เป็นขะแนงเด้อพี่น้องเด้อท่านใดสนใจครับสามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำได้ขะแนงหน่อไม้ แบบแซ่บๆเลย เดี๋ยวพ่อดำจะมาแกงให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอยู่ครับ เมื่อบ่ สำหรับมื้อนี้ครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเด้อสั่งซื้อสินค้าผู้บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับขอแต่พี่น้องเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับขอพี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ